เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น ที่โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ นางวิภาวัลย์ วรพุฒิพงค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอ่านพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยมีไลออนสุนันท์ ปัญวิโรจน์ รองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง คนที่หนึ่ง อ่านแนวพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการแข่งขันสารานุกรมไทยระดับภาคประจำปี สองห้าหกหก
เรียนเชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง สอง ยึดมั่นในศาสนา สาม มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ สี่ ความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม หนึ่ง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิด ชอบ ชั่ว ดี สอง ปฏิบัติ แต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม สาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว สี่ ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง สาม มีงานทำมีอาชีพ หนึ่ง การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัว หรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษาต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงาน สู้งาน ทำจนงานสำเร็จ สอง การฝึกฝนอบรม ทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตรต้องมีจุดมุ่งหมาย ให้ผู้เรียนทำงานและมีงานทำในที่สุด สาม ต้องสนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตร มีอาชีพมีงานทำ จนสามารถเลี้ยงครอบครัวและตัวเอง สี่ เป็นพลเมืองดี หนึ่ง เป็นพลเมืองดี เป็นหน้าที่ของทุกคน สอง ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาส ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี สาม เป็นพลเมืองดี คือเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เช่นงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความมีน้ำใจ และความเอื้ออาทร นายเกษมวัฒนชัยผู้บันทึก
พงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ประธานพิธี ดิฉันไลออนภาวินีอินทสิทธิ์ ประธานจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ขอขอบพระคุณนางวิภาวัลย์ วรพุฒิพงค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด การแข่งขันแต่งบทกวีและการประกวดวาดภาพระบายสีในสารานุกรมไทยครั้งที่ สิบสาม รอบระดับภาคในวันนี้ การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ดำเนินการโดยสโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากนั้นได้มีการจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน โดยภาครองทั้งหกภาคได้แก่ สโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง สามหนึ่งศูนย์ บี สามหนึ่งศูนย์ ซี สามหนึ่งศูนย์ ดี และ สามหนึ่งศูนย์ อี รับผิดชอบการดำเนินการแข่งขันระดับภาครอง เพื่อคัดเลือกโรงเรียนที่ชนะในระดับภาครองเข้าแข่งขันในระดับประเทศ เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตรงกับการแข่งขันครั้งที่ เก้า เป็นต้นมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระรา ทานถ้วยรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในปีนี้ เป็นการแข่งขันครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยจัดให้มีการแข่งขันในสามระดับ แบ่งเป็นระดับจังหวัด ระดับภาครอง และระดับประเทศ สำหรับระดับจังหวัดได้ดำเนินการแข่งขันพร้อมกัน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้ตัวแทนจังหวัดละ สามถึงห้า โรงเรียน เข้าแข่งขันในระดับภาครอง ในวันนี้เป็นการแข่งขันระดับภาครอง นอกจากการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนแล้ว ยังมีการแข่งขันแต่งบทกวี การประกวดวาดภาพระบายสี เพื่อหานักเรียนที่จะเป็นตัวแทนของภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในวันนี้ โรงเรียนที่ชนะเลิศ รองชนะเลิศ อันดับ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม โรงเรียน ในแต่ละระดับจะได้เป็นตัวแทนของภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง เข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศต่อไป ณ สถานที่จัดการแข่งขันแห่งนี้ มีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง สาม รายการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า โรงเรียน ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญนางวิภาวัลย์ วรพุฒิพงศ์ ประธานในพิธี กรุณากล่าวเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด การแข่งขันแต่งบทกวี และการประกวดวาดภาพระบายสีครั้งที่ สิบสาม ระดับภาครองณ บัดนี้ ขอบพระคุณค่ะ
ยืนสิงทำไม
เรียนท่านรอง
ขอเรียนเชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า ไลออนสุนันท์ปัญจวิโรจน์ รองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง คนที่หนึ่ง ข้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มากล่าวนำเพื่อเป็นสิริมงคลในพิธีเปิด และการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ระดับภาค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชปรารภว่า การเรียนรู้ในเรื่องราวและวิชาการสาขาต่างๆ โดยกว้างขวาง เป็นเหตุให้เกิดความรู้ ความคิด และความฉลาด จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ช่วยให้บุคคลสร้างประโยชน์สุข สร้างความเจริญมั่นคง ให้แก่ตนเอง ทั้งแก่สังคมและบ้านเมือง อันเป็นที่พึ่งอาพึ่งพาอาศัยได้ ทุกคนจึงควรมีโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้ ได้ตามความประสงค์และกำลังความสามารถโดยทั่วกัน ทรงพระราชดำริว่า หนังสือประเภทสารานุกรมไทยนั้น บรรจุสรรพวิชาอันเป็นสาระไว้ครบทุกแขนง เมื่อมีความต้องการหรือความพอใจในการเรียนรู้เรื่องใด ก็สามารถค้นหา อันทราบโดยโดยสะดวก นับว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์ เกื้อกูลการศึกษา เพิ่มเพิ่มพูนปัญญา ด้วยตนเองของประชาชนอย่างสำคัญ โดยเฉพาะในยามที่มีปัญหาและการขาดแคลนความรู้ และที่เล่าเรียนมา หนังสือสารานุกรมจะเป็นที่ช่วยคลี่คลาย ให้บรรเทาเบาบางลงได้เป็นอย่างดี จึงมีพระราชดำรัสให้ตั้งโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ซึ่งดำเนินการสร้างหนังสือสารานุกรมฉบับใหม่อีกหนึ่งชุด มีความมุ่งหมายและวิชาการแขนงต่างๆ ที่ควรศึกษาออกเผยแพร่แก่เยาวชนไทย ให้แพร่หลายไปทั่วถึง เพื่อเยาวชนจะได้มีความรู้ ช่วยตัวเอง ได้จากการอ่านหนังสือและเพื่อให้ได้ประโยชน์อันกว้างขวางยิ่งขึ้น ทรงกำหนดหลักการทำคำอธิบายเรื่องต่างๆ แต่ละเรื่องเป็นสามตอน หรือสามระดับสำหรับให้เด็กรุ่นเล็กอ่านเข้าใจได้ในระดับหนึ่ง สำหรับเด็กรุ่นกลางอ่านเข้าใจได้ในระดับหนึ่ง และสำหรับเด็กรุ่นใหญ่รวมถึงผู้ใหญ่ผู้สนใจในการอ่านได้อีกระดับหนึ่ง เพื่อประโยชน์โอกาส บิดามารดาสามารถใช้หนังสือนั้นเป็นเครื่องมือแนะนำวิชาแก่บุตรธิดา และให้พี่แนะนำวิชาแก่น้องเป็นลำดับกันลงไป นอกจากนั้น เมื่อเรื่องหนึ่งเรื่องใดมีความเกี่ยวพันต่อเนื่องถึงเรื่องอื่นๆ ก็ให้อ้างอิงถึงเรื่องนั้นๆ ด้วยทุกเรื่องไป ด้วยประสงค์จะให้ผู้ศึกษาทราบตระหนักว่าวิชาการ แต่ละวิชามีความเกี่ยวพันถึงกันเพื่อศึกษาให้ครบถ้วนทั่วถึง บัดนี้ การจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ได้สำเร็จเรียบร้อย จึงทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการโครงการ จัดดำเนินการเผยแพร่ให้แก่เยาวชนตามพระราชประสงค์ดำริตำหนักจิตตำหนักจิตรลดารโหฐานวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ